สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีค่ะ วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่สามว่าเข้าหรือหลุดค่ะสำหรับวันที่สามใจให้เด่นสี่และเก้ามาสี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่นะคะทุกคน สี่ แปดมาด้านหน้าพี่น้องคะอยู่ด้านหน้าพี่น้องบ่เข้านะคะ วันนี้เลขสี่เข้าเนาะค่ะทุกคนเก้าหลุดนะคะ เลขเด่นประจำวันมาไหมมาเลขแปดพี่น้องเลขสามหลุดนะคะทุกคนเสียดายนะคะทุกคนเลขสี่กับแปดน่าจะดูด้านหลังเนาะค่ะทุกคนค่ะคู่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ใจบ่ได้จับคู่ให้นะคะทุกคนเสียจงไว้ให้เพิ่นออกพี่น้อง <laughs> ไปต่อรุ่นต่อค่ะพี่น้องค่ะช่วงได้หลุดพี่น้องกะหยุดพักผ่อนก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวค่อยมาเข้าใหม่พี่น้องใจกับช่วงนี้ใจจับเลขบ่ค่อยเข้านะคะทุกคนเข้าแต่ตัวเด่นสองวันติดแล้วนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันที่สี่จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้อยู่เด่นอยู่ที่หกและเลขห้านะคะทุกคนหกกับห้า เอฟ ซี ขาสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้องเด้อมีเข้ามีหลุดทุกมือค่ะพี่น้องขาถ้าผู้ใดบ่มักจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะมาดูกันค่ะหกนะคะหกสี่หกแปดหกหนึ่งหกเก้าห้านะคะห้าหกห้าสี่ห้าแปดห้าเก้าหาหนึ่งบริใดพี่น้องทมักก็ตามได้นะคะทุกคนจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งเด้อพี่น้องค่ะเอ่อคู่ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่ห้าหกหกห้านะคะทุกคนคู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่นะคะทุกคนใจจะเรียกมาคู่หนึ่งนะคะก็คือห้าแปดแปดห้า ถ้า เอฟ ซี ชอบค่อยตามใจนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไร สามารถดูเลขเด่นประจำวันนะคะเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือสี่คู่เนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่สี่และเก้านะคะ ทุกคนสำหรับสี่กับเก้านี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ ลาวสามัคคีเด่นวันนี้จะให้หกและห้าเด่นประจำวันให้สี่และเก้าเป็นหกสี่สี่หกหกเก้าเก้าหกนะคะ ทุกคน จับให้อยู่ทั้งสองคู่พี่น้องห้าค่ะห้าสี่สี่ห้าห้าเก้าเก้าห้า นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับหกแปดแปดหกหกหนึ่งหนึ่งหกใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้าท่านชอบท่านก็สามารถตามได้ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยพี่น้องคะสถิติ มีเข่ามีหลุดทุกเมื่อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆหวานๆสุขูสุขคนเด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ